สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ดีใจมากๆเลยค่ะ ที่ได้ออกมาแบ่งปันสิ่งดีๆให้กับทุกคน วันนี้อากาศร้อนมากๆเลยค่ะ ทุกคนที่ประเทศออสเตรเลีย หลังจากฝนตกเมื่อวานแบบสุดๆเลย คุณสามีก็เดินในสวนของเราแล้วก็ไปเจอรังนก รังนกหนึ่งแล้วก็นางก็เอาขึ้นมาดูมีลูกนกสองตัว นางก็เลยบอกโอ้ยตกใจมากมีลูกนกสองตัวหล่นอยู่ นางก็เลยรีบเอาโทรศัพท์เนี่ยโทรไปหา เขาเรียกว่า Wildlife Caretaker คนคนที่ดูแลสัตว์ป่าในประเทศออสเตรเลียก็คือมันจะอยู่แต่ละเมืองเนี่ยมันจะมีบุคคลที่เขารักสัตว์มากๆ และคนที่รักสัตว์มากๆเนี่ยเวลาสัตว์ไม่ว่าจะเป็นพวกจิงโจ้พวกสัตว์ป่าไม่ว่าจะเป็นนกหรืออะไรก็แล้วแต่เขาจะดูแลมันเสร็จเขาก็จะปล่อยมันไปเหมือนเดิม เพราะเขาจะมีกลุ่มพวกนี้อยู่ทุกเมืองเลย วันนี้เอานิทานนิทานหนึ่งมาเล่าให้ฟังของ พระอาจารย์อารยันอยู่ในห้องสมาธิ ซึ่งมันเป็นสิ่งดีมากๆเลย เลยอยากจะเอามาแบ่งปันให้กับทุกคนได้ฟังด้วย เพราะมันจะทำให้เราเนี่ยได้รู้ว่านี่คือสัจธรรมของมนุษย์ มันเป็นสิ่งที่ดีมากๆ พี่วีจะเล่าให้ฟังก่อนนะ ก่อนที่จะเข้าเรื่องการทำสมาธิเปลี่ยนชีวิต เพราะมันจะอยู่รวมกันหมดเลย คือพระอาจารย์เล่าให้ฟังว่ามีผู้ชายคนหนึ่งนั่งทำงานแล้วก็เปิดหน้าต่างมองที่หน้าต่างของเขาทุกวันทุกวันทุกวัน เขาจะเห็นมีหนอนตัวหนึ่งกินต้นไม้ มีหนอนตัวหนึ่งกินต้นไม้ ตั้งแต่เริ่มมันเป็นตัวหนอนจนมันเริ่มเป็นดักแด้ พอมันเริ่มเป็นดักแด้เขาก็มองมองมองทุกวันเฝ้ามองมันทุกวัน จนวันหนึ่งเขาเห็นว่าดักแด้ผีเสื้อเนี่ยกำลังเขย่าตัวขึ้นเป็นดักแด้เขาเขาเห็นผีเสื้อกำลังพยายามจะปลีกตัวกระพือตัวเพื่อจะออกจากดักแด้เขาก็มองเห็นเฮ้ยสงสาร เขาก็เลยไปเอาผีเขาก็เลยไปเอากรรไกรเนี่ยค่ะไปตัดที่ดักแด้เพื่อที่จะให้ผีเสื้อเนี่ยมัน มันหลุดออกไปแล้วก็บินได้อย่างสวยงามเพราะเป็นผีเสื้อที่สวยมากเขารู้ว่ามันเป็นผีเสื้อสวยเพราะว่าเขาเห็นตัวหนอน ด้วยความหวังดีของเขาผีเสื้อนั้นออกจากดักแด้แล้วแต่มันไม่บิน มันก็เดินอยู่ตามต้นไม้ซึ่งมันไม่สามารถบินได้ คุณรู้ไหมว่ามันเป็นเพราะอะไร เพราะว่าผีเสื้อนั้นขาด เลือดที่จะไปเลี้ยงร่างกายของมันเลือดที่จะไปเลี้ยงปีกของมันเพราะในระหว่างที่มันเนี่ย กำลังจะกระพือปีกเพื่อที่จะออกจาก ดักแด้นั้นมันกำลังที่จะ เลือดไหลเข้าไปสู่ปีกของมันเพื่อให้ปีกมันแข็งแรงแล้วมันถึงจะ บินได้แต่ผู้ชายคนนั้นกลับมองไปอีกทา หนึ่งว่าฉันจะช่วยเธอให้เธอออกไปให้เร็วที่สุดเพื่อเธอเธอจะบินและฉันจะได้เห็นความสวยงามของเธอ คุณรู้ไหมคุณได้อะไรกับนิทานเรื่องนี้ พี่วีก็งงตอนแรกนึกว่าผู้ชายคนนั้นตัด ปีกของผีเสื้อซะแล้วเพราะอาจารย์พระอาจารย์บอกว่าผีเสื้อไม่สามารถบินได้ผีเสื้อแค่เดิน อืมแต่พอจริงๆอาจารย์พระอาจารย์ก็เฉลยว่า เพราะว่า ผีเสื้อนั้นไม่มีเลือดไปหมุนเวียน ในปีกของมันมากพอมันก็เลยปีกไม่แข็งแรงมันก็เลยบินไม่ได้ มันตรงกับมนุษย์ของเราใช่ไหมคะ มนุษย์ของเราเวลาเราอยากจะช่วยใครถ้าเขาไม่พร้อมเราไปช่วยเขาปุ๊บเหมือนกับว่าเราเนี่ยไปตัดเส้นเลือดของเขาเลย เขาต้องช่วยตัวเขาเอง ตัวเราก็เหมือนกันเราจะเราอยากจะแข็งแรงเราก็ต้องช่วยด้วยตัวของเราเองเราก็ต้องทำด้วยตัวเอง สุดจิตสุดใจเพื่อที่ทุกการลงมือทำของเราทุกพลังหรือทุกอุปสรรคที่มันขวางเราอยู่มันจะ ทำให้เราเนี่ยเข้มแข็งมากขึ้น นี่คือนิทานที่มันสามารถเอากลับมามองตัวเราเองได้ว่าเราจะประสบความสำเร็จคนจะประสบความสำเร็จคุณจะต้องช่วยเหลือตัวเองให้สุดจิตสุดใจซะก่อนให้ทำให้แข็งเข้มแข็งทุกอุปสรรคที่เข้ามามันจะมีสิ่งดีๆเข้ามาเสมอ คุณเชื่อไหมพี่วีเชื่อแบบนั้นมากๆเลยถ้าเราทำแล้วมันถูกต้องเราก็สามารถประสบความสำเร็จไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่เหมือนผีเสื้อค่ะทุกสิ่งทุกอย่างเขา เบื้องบนค่ะเขาจัดสรรมาให้เราแล้วแต่ละอย่างออกมาแต่ละชีวิตแต่ละคนซึ่ง เขาจัดสรรมาให้แล้วเพียงแต่เราเนี่ยสู้เต็มที่มีความสุขมีสนุกกับมัน เต็มที่กับตรงนั้นหรือยัง สิ่งที่สิ่งไหนที่คุณกลัวนะคะ ยิ่งคุณกลัว มันยิ่งจะเกิดขึ้น ยิ่งคุณกลัวไม่ว่าคุณจะกลัวอะไรกลัวความจนกลัวความไม่ถูกต้องกลัวผิดกลัวคนจับผิดหรือกลัว แก่ กลัว อดกลัวป่วยกลัวติดโรคกลัวทุกสิ่งทุกอย่างกลัวสามีไปมีเมียน้อยกลัวเมียน้อยไปหาอะไรก็แล้วแต่สารพัดคนกลัวคุณยิ่งกลัว มันยิ่ง เจาะโฟกัสไปตรงนั้นเมื่อคุณกลัวคุณโฟกัสไปตรงนั้นความคิดของคุณคุณโฟกัสมัน มันก็จะดึงดูดมาหาเราแล้วถ้าเกิดเราเปลี่ยนล่ะคะเปลี่ยนเอาสิ่งที่คุณกลัวเฮ้ยฉันกลัวจนจังเลยฉันกลัวสวยจังเลยฉันกลัวมีสุขภาพดีแต่จริงๆคนก็ไม่ใช่พูดว่ากลัวใช่ไหมแต่เราก็เปลี่ยนโฟกัสเราอยากจะมีสุขภาพดีเราก็ไม่ต้องกลัวว่ากลัวติดโรคกลัวเป็นโรคกลัวไม่สบายแต่เราแค่บอกว่าฉันมีสุขภาพดีพูดฝั่งตรงข้ามไปเลยสิ่งที่เราอยู่ตรงหน้าถ้ามันเป็นเรื่องลบขอให้เราพูดฝั่งตรงข้ามกับมัน เลยค่ะ เพราะสิ่งนั้นน่ะมันจะทำให้เรามีพลังและฮึดขึ้นมาได้อย่างง่าย เพราะแทนที่เราจะพูดว่ากลัวกลัวกลัวแล้วพลังลบนั้นมันจะเข้ากระทบมาหาเรา เราก็เปลี่ยนคิดเปลี่ยนความรู้สึกไปฝั่งตรงข้ามเลย คือเราก็บอกว่าเรามีสุขภาพดีมากๆ เราเข้มแข็งมากๆ เราสุดยอดมาก นี่คือสิ่งที่อยู่ในความกลัวของกฎแรงดึงดูดกฎจักรวาล และก็เป็นกฎที่ทุกคนคิดมองเห็นพูดและรู้สึกมันจะเข้ามาหาคุณ ฉะนั้นคุณก็ต้องเลิกกลัวซะ ยิ่งเรื่องลบๆนะทุกคน มันจะกระทบเร็วมากๆ มันมันเป็นเพราะอะไรคุณรู้ไหม นี่คือครูรุครูบาอาจารย์คนต่างประเทศพูดนะ เขาบอกว่าโลกของเราเนี่ยมันมีแรงเหวี่ยง โลกของเรากำลังจะเปลี่ยนมิติ ซึ่งพี่วีเองก็ได้พูดบ่อยๆ พลังงานในโลกของเราเนี่ยมันค่อนข้างที่รุนแรง โลกของเราเนี่ยเขาก็จะผลิไป มันกำลังจะเปลี่ยนผลิดอกออกผลใหม่ผลิเปลือกใหม่ผลิใบใหม่แล้ว ถ้าเราไม่เปลี่ยนพลังงานเปลี่ยนวิธีการคิดเปลี่ยนวิธีการพูด เอาแบบเดิมๆมามันก็เป็นมาเหมือนเดิม คุณรู้ไหมว่าสิ่งที่มาติดตามตัวเรามาเนี่ยมาติดตามตัวเรามาตั้งแต่สมัย ตั้งแต่เราเกิดมาเป็นมนุษย์หลายชาติหลายชาติหลายชาติ และมาตอนนี้เรามาตื่นรู้แล้วตื่นรู้แล้วเราก็ควรจะเข้ามารู้ตัวเองและก็สามารถเปลี่ยนพลังงานของเราเนี่ยให้มันตื่นรู้และก็สว่างขึ้นเบาขึ้น พลังงานของเราก็จะเบาขึ้นสว่างขึ้นทำอะไรก็ง่ายทำอะไรก็สำเร็จแค่คิดก็มาแล้วนี่คือการที่เราจะช่วยให้ตัวเองเนี่ยเข้าถึงตัวตนตัวเองได้ก็คือประโยชน์ของมันก็คือจะทำให้เราเนี่ยทำอะไรก็สำเร็จง่ายๆจะคิดจะพูดจะรู้สึกหรือแค่คิดก็เข้ามา ตัวเราพลังงานเรามันก็จะเบาขึ้นและชาติหน้าครั้งต่อไปมันก็จะเบาขึ้นเบาขึ้นคือจะทำอะไรก็ง่ายขึ้นวิธีที่จะทำให้เราเนี่ยสามารถมีพลังงานที่เบาขึ้นแล้วโฟลว์ลอยก็คือทำสมาธิเพราะเมื่อเราทำสมาธิคุณรู้ไหมว่าสมองของเราต่อมพีเนียลของเราในตัวของเราหรือเขาเรียกว่าตาที่สามที่มันอยู่จุดตรงเนี้ยอยู่ข้างหลังของสมองของเราเนี่ยอยู่ตรงเนี้ยมันคือเรดาร์ จี พี เอส ที่อยู่ในตัวของเราแล้วมันชี้ตรงไปที่จักรวาลสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของเราและหรือพูดอีกอย่างหนึ่งที่พี่วีได้รับวันนี้นะต่อมพรีเนียลของเราก็คือมันคือเมล็ดแห่งจิตวิญญาณเมล็ดแห่งจิตวิญญาณของเราเมื่อเราปลูกมันขึ้นมามันจะสามารถมีพลังมากมายที่เราสามารถแค่คิดอะไรเราก็สามารถมันก็จะส่งสิ่งนั้นมาให้เราแค่เราคิดมันก็จะเสาะหาวิธีทางมาให้เรานี่ คือสิ่งที่เราต้องทำสมาธิ นอกจากจะทำให้พลังงานของเราเนี่ยเบาขึ้นแล้ว เราสามารถทำให้ต่อมพีเนียลของเราเนี่ยเขาเปิดเรดาร์และสว่างจูนถึงจิตวิญญาณของเราตัวตนที่แท้จริง หรือจิตวิญญาณของเราเนี่ยมันก็จะสามารถสว่าง เมื่อมันสว่าง ความรู้สึกหนัก ความรู้สึกเหนื่อย ความรู้สึกเรื่องด้านลบมันก็จะไม่มี สิ่งดีๆ สิ่งเหล่านั้นมันเข้ามาช่วงนี้ พี่วีจะเห็นคลิปเก่าๆของครูบาอาจารย์คนต่างประเทศ ซึ่งมันเป็นสิ่งที่เขาลงคลิปมาเป็นสิบปีแล้วทุกคน แต่มันก็เด้งเข้ามา มันก็เด้งเข้ามา มันมีความรู้สึกว่า เฮ้ย มันถึงเวลาของเราแล้ว ที่เราจะเรียนรู้เรื่องพวกนี้ แล้วเราก็ได้ออกมาบอกผู้คน เพราะอยากให้เขาทั้งหมดเนี่ยได้มีพลังงานที่ดีและมีพลังงานที่สามารถดึงดูดได้แม้นคุณเพิ่งทำเพิ่งรู้จักในชาตินี้ในอายุที่มากแล้ว แต่มันก็ไม่มีวันสายค่ะ เพราะว่าเมื่อคุณสละร่างนี้ไปแล้ว ในชาติต่อไปที่คุณจะต้องกลับมาเกิดอีก มันก็คือในตัวตนคนใหม่ของคุณ ซึ่งไม่ใช่คนเก่าที่เรายังไม่รู้อะไรเลย ตาสว่างตอนนี้ก็ยังดีกว่าที่เราตายไปโดยที่ไม่รู้เรื่องอะไรเลย รีบทำสมาธิเพื่อให้จิตวิญญาณเมล็ดพันธุ์ของจิตวิญญาณของเราเนี่ยเขาได้สว่างและมีแสงไฟเพื่อที่ในชาติต่อต่อไปเราก็คือเมล็ดพันธุ์ที่มีแสงสว่างเบาสบายง่าย นี่คือสิ่งที่พี่วีอยากจะบอกว่าการทำสมาธิมันมีแต่เรื่องดี สิ่งดีๆ ดึงดูดเข้ามาแน่นอนร้อยล้านเปอร์เซ็นต์พี่วีเชื่อเชื่อเหลือเกินและจะพิสูจน์ให้ทุกคนเห็น และอยากให้ทุกคนเนี่ยไม่ต้องแค่นั่งดูรอดู แต่อยากให้คุณทั้งหลายเนี่ยฝึกไปพร้อมๆกัน เพราะว่าเราไม่รู้ว่าพรุ่งนี้หรือชาติหน้าอะไรจะมาก่อนกัน ฉะนั้นมีโอกาสแค่ลมหายใจของเราโฟกัสมันแล้วมีความสุขไปกับการทำสมาธิค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในวันถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ